แฟนวอลเลย์บอลใจแป้วเพียวอัจฉราพรบาดเจ็บเกมพบอิตาลีชวดโอกาสชนะแชมป์เก่า แฟนวอลเลย์บอลใจแป้วเพียวอัจฉราพรบาดเจ็บเกมพบอิตาลีชวดโอกาสชนะแชมป์เก่า ทำเอาแฟนกีฬาชาวไทยใจหายวาบหลังจากได้ชมเกมอันน่าตื่นเต้นระหว่างไทยพบอิตาลีในการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น เอส ลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งเนื่องจากเพียวอัจฉราพรได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปลายเซตที่สี่ ซึ่งแต้มสาวไทยกำลังสูสีอย่างมากที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้า ก่อนที่เพียวอัจฉราพรคงยศจะบินมาทำแต้มที่ ยี่สิบหก ให้ไทยขึ้นแท่นรอปิดเกม ทว่าเพียวดันเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นที่ขาขวา เบื้องต้นเพื่อนๆจะทำการยืดกล้ามเนื้อให้เพียวเพราะคิดว่าแต่เกิดอาการตะคริว แต่ด้วยสีหน้าและอาการที่เพียวแสดงออกทำให้ต้องเรียกแพทย์สนามเข้ามาดูแล ก่อนที่เพียวจะแจ้งอาการไปจากนั้นทางทีมแพทย์จึงได้ส่งวีลแชร์มารับตัวเพียวออกจากสนาม ท่ามกลางเสียงปรบมือของแฟนๆ ทั้งนี้จากรายงานพบว่าเพียวมีอาการบาดเจ็บตรงบริเวณหัวเข่าด้านขวา ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าเป็นอาการเส้นพลิกหรือบาดเจ็บเกิดจากอะไร แต่ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้น้องเพียวเยอะๆ เพราะเธอเปรียบเหมือนขุมกำลังหลักของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามผลวอลเลย์บอลไทยอิตาลีพบว่ากลายเป็นสาวไทยที่แพ้ให้กับแชมป์เก่าไปอย่างน่าเสียดาย สอง ลบสาม เซต ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ และ สิบเอ็ดถึงสิบห้า แต่นี่เป็นเพียงเกมแรกเท่านั้น ซึ่งนัดต่อไปไทยจะพบกับแคนาดาในวันที่หนึ่ง มิถุนายน หกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา